คำพยากรณ์ของท่านที่เกิดวันศุกร์เรื่องงานเครียดกังวลมีปัญหาคิดไม่ออกบอกไม่ถูกนอนไม่หลับนะครับหมายความว่าปัญหานั้นอาจจะเกิดขึ้นนะครับเพราะฉะนั้นครับชาววันศุกร์เตรียมตัวให้ดีครับสำหรับเรื่องงานการลงทุนอะไรต่างๆงานที่เกี่ยวข้องกับการค้าขายอาจจะต้องใช้ความพยายามมากขึ้นครับแต่บางครั้งครับไม่ได้ก็อย่าไปฝืนมันนะฮะการเรียนของท่านจะต้องมุ่งมั่นตั้งใจเป็นกรณีพิเศษครับเรียกได้ว่ามีอุปสรรคและปัญหานะครับแต่ก็ผ่านพ้นได้นะครับเรื่องของการเงินครับมีโอกาสที่จะได้โชคได้เงินมาแบบงงๆเหมือนกันนะฮะชาววันศุกร์เรื่องความรักนะครับเหนื่อยมากๆครับคนโสดคนมีคู่ความรักก็ไม่ค่อยดีครับเรื่องของสุขภาพครับแข็งแรงขึ้นดีขึ้นครับอาจจะมีความกังวลและความเครียดบ้างนะฮะชาววันศุกร์นะครับและเรื่องของโชคลาภครับได้ไพ่ที่ชื่อว่าวาสนาก็เป็นดวงที่มีโอกาสจะได้ทรัพย์รับโชคตรงนี้นะครับเลขนำโชคคือหมายเลข3หมายเลข9หมายเลข6หมายเลข5นะครับคนวันศุกร์จะต้องหนึ่งเลยทำบุญบวชพระถวายสังฆทานนะครับถวายพระประจำวันเกิดนะครับสะดวกแบบไหนทำแบบนั้นนะครับสำหรับท่านที่เกิดวันศุกร์ครับอาจารย์โจก็ขอให้คนวันศุกร์นั้นโชคดีมีความสุขความเจริญนะครับเกิดวันศุกร์คอมเมนต์บอกด้วยนะฮะเอาละฮะนี่คือคำพยากรณ์สำหรับท่านที่เกิดวันศุกร์ครับปัญหาต่างๆที่เกิดขึ้นหรืออาจจะเกิดก็ขอให้ผ่านพ้นไปได้ด้วยดีครับดังนั้นเลยครับเราดูดวงไม่ใช่ให้รู้สึกวิตกจริตหรือว่ากังวลครับดูดวงเพื่อเตรียมตัวรับมือปัญหาไม่เกิดแน่นอนครับถ้าเราไม่ประมาทและมีสติในการใช้ชีวิตนั่นเองครับเดินทางครับมาถึงคนวันเสาร์ครับเรื่องงานชั่วโมงนี้คนวันเสาร์เนี่ยจะต้องวางแผนใจเย็นๆไพ่พระราหูแบบนี้บ่งบอกเลยครับว่าท่านอาจจะใจร้อนและรู้สึกไม่สบายใจไม่กังวลใจไม่สบายใจรู้สึกกังวลใจนะครับที่อาจจะทำงานหรือว่าทำงานแล้วไม่ละเอียดรอบคอบครับการลงทุนในชั่วโมงนี้ของชาววันเสาร์นั้นยังไม่ค่อยดีนะครับฝากคนวันเสาร์เอาไว้ด้วยในเรื่องของการงานครับจะต้องวางแผนละเอียดรอบคอบระมัดระวังต้องละเอียดละออกันเลยทีเดียวครับเรื่องของการเงินครับช่วงนี้คนวันเสาร์การเงินไม่ค่อยดีอยากจะให้คนวันเสาร์แล้วก็คนทุกๆวันครับมูหน่อยฮะการเงินต้องวางแผนครับความรักไม่สบายกายสบายใจเลยคนโสดต้องโสดก่อนคนมีคู่ความรักไม่ค่อยดีครับตรงนี้มีเกณฑ์ของการขัดแย้งรักสามเศร้านะครับเรื่องโชคลาภอันเนี้ยข่าวดีของคนวันเสาร์นะครับเพราะว่าคนวันเสาร์มีเกณฑ์ที่จะรับทรัพย์รับโชคนะฮะเลขนำโชคคือหมายเลข1ย้ำเลย1นี่มาแรง09874ครับนี่คือเลขนำโชคของท่านที่เกิดวันเสาร์ครับคนวันเสาร์นะฮะไปถวายน้ำดื่มทำบุญถวายสังฆทานและขอพรพระศรีวลีเพื่อให้อุปสรรคและปัญหานั้นคลายตัวนะครับใครที่ค้าขายอยู่เป็นพ่อค้าแม่ขายเนี่ยขอพรพระศรีวลีโดยเฉพาะคนวันเสาร์นั้นจะทำให้การเงินของท่านคล่องตัวครับและที่สำคัญครับถ้าคนวันเสาร์ได้ไหว้เทพองค์พระราหูก็จะไปเสริมดวงของท่านอีกด้วยนะครับ